เอาเลยครับ
0-0
มาดูเกมเสิร์ฟของพี่เสกสรรทับทองครับเอาแล้วครับคู่นี้มาอีกแล้วครับเสกภูมิมะขามครับฝั่งนู้นท็อปจันทบุรีครับเสกตัดไปโอ้ยท็อปเปิดหน้าซ้ายเปิดไม่ออกลากเล่นเอง ปาเข้าให้เอาพี่เสกตามเกี่ยว ครึ่งรอบโอ้โหติดเกี่ยวอีกแล้วว่าไงท็อปจันดาบสองโอ้โหไม่เหลือครับ
น้ำดื่มกองเคได้แต้ม
มาเลยครับ ไม่รอดครับ โอ้โห สุดๆแล้วครับ พี่ท็อปครับ ไอ้ไม่ลงหยอดซะเลยครับ
0-1
0-1ครับ เสิร์ฟหน้าซ้ายว่าไงท็อปจันเปิดโยกเข้ามา ท็อปจันโอ้โห
น้ำดื่มกองเคได้แต้ม
โอ้นะครับ พี่ท็อปนี่ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆครับลูกเตะนี่ สุดๆร้ายกาจจริงๆครับท็อปจันทบุรีนะครับ
0-2
มาดูเกมเสิร์ฟของพี่เสก เสิร์ฟไปหมอนมะขามยก เสกเอาติดเกี่ยวพี่เสกแล้วว่าไงไปแต้มหรือเปล่าภูมิมะขามโอ้โห มาเลยครับน้องภูมิครับ
ที่ฟาร์มได้แต้ม
แชร์แล้วครับ
เป็นส่ง
ขอบคุณมากครับ โอ้โหนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเจ้าหม่อนคู่กับ ท็อปจันทบุรีครับ หม่อนบะขามนะครับ โอ้ เอาเลยครับคู่นี้เดือดแน่นอนครับฝากแชร์ด้วยนะ
2-1
พิมพ์สื่อคนใส่เลย หม่อนเสิร์ฟมาว่าไงภูมิเปิดเสกโจกภูมิบักขามโอ้โห
ที่ฟาร์มได้แต้ม
โอ้นะครับ น้องภูมิบักขามครับเตะบล็อกดีจริงๆครับ เตะยัดเตะหนีซ้ายหนีขวาครับ นี่บล็อกนะครับ
2 เท่า
2 เท่าครับสวัสดี40ท่านแชร์ครับ40ท่านชมนะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะ เสิร์ฟเข้ากลางไว้ภูมิเปิดปิ้นนิดนึงเสกตามยกภูมิบักขามโอ้โห
ที่ฟาร์มได้แต้ม
รอบไหนแล้วครับนี่แหละครับ น่าจะเป็นรอบคัดเลือกอยู่ครับตอนนี้ครับรอบคัดเลือกอยู่นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ
2-3
2-3ครับมอนว่าไงมอนเสิร์ฟมาหน้าซ้ายภูมิเปิดใส่ยกภูมิบักขามเอาติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าท็อปจันโอ้โห นี
น้ำดื่ม่กองเคได้แต้มเป็นส่ง
นะครับ ท็อปจันทบุรีครับโอ้โหครับ ลูกนี้ครับ มอนยก ท็อป สับเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหสุดๆเลยครับคู่นี้มีปลายนวมครับต้องบอกว่าหนักเหมือนกันเลยครับ โอ้นะครับมาดูเกมเสิร์ฟของน้องภูมิครับภูมิบักขามนะครับ
3 เท่า
3 เท่าครับ น้องภูมิบักขามว่าไง โอ้ลูกนี้
อยู่ฝั่งเคเบเตอร์
จะตัดหน้าขวาของเจ้าหม่อนครับแต่ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ เป็นเกมเสิร์ฟของ เป็นแต้มของ เสกมอนก็ไม่ใช่ครับ ท็อป
3
มอนแล้วครับ
4
3-4ครับ พี่เสกโอ้ตัดหน้าขวาว่าไงมอนยกง่ายๆท็อปจันโอ้โห
ลำดับต่อเคเบเตอร์
สุดๆเลยครับ โอ้คู่นี้ครับ มีนอกมีในครับ หนักแน่นอนครับคู่นี้ครับ ดูเกมเสิร์ฟของ
3 5
ภูมิราชนาวีครับ3-5น้องภูมิอุ้ยลูกนี้มอนโอ้โหเกี่ยวหลังเท้ายกท็อปจัน
เป็นทีฟาร์มเบเตอร์
โอ้ติดบล็อกแล้วครับ โอ้ยกห่างนิดนึงแล้วก็น้องภูมิเห็นแล้วครับขึ้นบล็อกเต็มบล็อกแล้วครับลูกนี้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาแล้วครับ มันแน่นอนครับคู่นี้ครับ มวยถูกคู่คนดูก็ถูกใจแล้วครับนะครับ เจ้า
พร้อมครับ
อะไรนะผักเผ็ดเจ้ากอกภูขามครับครั้งที่2ครับนะครับ จัดโดยเสี่ยต๋องวิออสครับร่วมกับเชอร์ซันแบ็คครับ
5 4
5-4มาดูเกมเสิร์ฟของท็อปจันทบุรี เสิร์ฟเข้ากลางว่าไงเสกยังทันใส่ยกเข้าไปภูมิบักขามอ้าวเขาให้โอ้โหเตะท่วมเลยครับน้องภูมิครับ
ปฏิฟาร์มเบเตอร์
โอ้ เตะท่วมเลยครับ
5 เท่า
5 เท่าครับ ตัดเข้ากลางเหมือนเดิมเอาเสกยังทันเสกโยกภูมิบะขามเอา โอ้โห ไม่ได้ครับลูกนี้ครับ
ปฏิฟาร์มเบเตอร์
ต้องบอกว่าน้องภูมินี่เตะฉลาดครับลูกนี้นะครับ เตะคล้องเบาๆครับใส่บล็อกครับบล็อกออกข้างไปเป็นแต้มเลยครับของเสกภูมิครับ
5 6
5-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของท็อปจันทบุรีตัดหน้าขวาว่าไงเสกโยกเข้าไปภูมิบะขาม
ดี
ไม่รอดครับ
ปฏิฟาร์มเบเตอร์เปลี่ยนส่ง้
โอ ยิ่งสดจริงๆครับน้องภูมิครับ มาดีจริงๆครับ
7 5
7-5ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของวิเศษครับวิเศษตัดเข้ากลางว่าไงมอนโยกเข้ามาท็อปจันโอ้โหโอ้โห
น้ำดื่มตองเคเบเตอร์
ลูกมันแรงครับลูกนี้ครับ ตามเก็บไม่ทันครับน้องภูมิครับ ต้องบอกว่าท็อปจันนี่เตะได้แรงครับเตะได้หนักได้แรงครับ มาดูเกมเสิร์ฟของน้องภูมิบะขามครับ
7-6
7-6ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ โอ้โหจะยัดหน้าซ้ายครับของท็อปจันครับไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
น้ำดื่มตองเคได้แต้ม
มันแล้วครับคู่นี้ครับ มีดีกรีไม่ธรรมดาครับ
7 เท่า
7 เท่าครับ โอ้ยปิ้นนิดนึงตามยกเป็นแต้มหรือเปล่าโอ้โห
พีฟาได้แต้ม
เป็นแต้มครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับเสกภูมิครับ มีแต้มจากเกมเสิร์ฟแล้วครับ ที่ไหนครับที่101ครับนะครับเตะกันที่101นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
7-8
7-8มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้ามอนตัดเข้ากลางว่าไงภูมิเปิดหลังเท้าเสกยกเข้ามาพุ่มมาครับ โอ้แล้วครับไม่ข้ามเลยครับ
น้ำดื่มตองเคได้แต้ม
เอาแล้วครับน้ำดื่มตองเคครับ อย่าง มอนบะขามคู่กับ ท็อปจันทบุรีครับเอาแล้วครับคู่นี้ครับมีดีกรีแล้วก็ ทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ คู่นี้มีปลายนวมด้วยแล้วครับ
8 เท่า
8 เท่าครับ ดูเกมเสิร์ฟของท็อปจันทบุรีท็อปจันตัดเข้ากลางอีกแล้วลูกนี้โอ้โห
พีฟาได้แต้ม
ออกครับลูกนี้ เอาละครับ
8-9
8-9ครับมอนเสิร์ฟเข้ากลางอยู่แล้วเสกยังทันเร็วยกเข้ามาทุ่มมาคำโอ้โห
พีฟาได้แต้ม
เตะบทไปหน่อยครับน้องภูมิครับแต่โชคดีครับลูกนี้มันข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับ ยังได้แต้มครับ เกมกดดันทั้งสองฝั่งแล้วครับมี บายนวมกันแล้วครับ ทั้งนอกในนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของน้องภูมิครับ ภูมิบักขาม
10-8
10-8ภูมิบักขาม ตับหยอดหน้าว่าไงหมอนยกหลังเท้าเลยโอ้โห สุดยอดโอ้ทีเดียว เสกยก โอ้โหสุดยอดครับพี่เสกครับ
พีฟาได้แต้ม
ต้องบอกว่าเจ้าหม่อนก็ยกดีเลยครับยกหลังเท้าครับท็อปเตะโอ้ลูกนี้พี่เสกทันครับเร็วจริงๆครับพี่เสกครับ เกี่ยวดื้อๆเลยครับพี่เสก โอ้โหดีกรีทีมชาตินะครับพี่เสกครับ พื้นทีมชาติเลยครับ
11-8
11-8ครับ เสกเสิร์ฟไปหน้าซ้ายว่าไงท็อปเปิด ครับพี่ขอบคุณครับพี่
พีฟาได้แต้ม
ครับผม โอ้ไม่ข้ามครับ ขอบคุณเสียตองวีออนนะครับ สนับสนุน เบียร์หนึ่งกระป๋องครับโอ้โหต้องบอกว่า เสียใหญ่ใจสปอร์ตครับงานนี้นะครับต้องเสียตองวีออนแล้วครับกับเพจเจ้าก้อสุวรรณภูมินะครับ
12 8
บ้านจอก็ครับครั้งที่2ครับ ภูมิบักขามเสิร์ฟตัดเข้ากลางว่าไงหมอนยกซ้าย ท็อปจันโอ้
พีฟาร์มเตอร์เรียนส่ง
คือต้องบอกว่ายกห่างไปหน่อยนะครับแล้วก็ท็อปจันเองก็ต้องเตะแก้ไขนะครับ ทำให้ลูกนี้เองทำได้ไม่ดีครับนะครับเจ้าหมอน ยกไม่ถึงนะครับเมื่อกี้นะครับ
8-13
8-13ท็อปจันเสิร์ฟมาเอาแล้วครับภูมิเปิดยกภูมิโอ้โห
พีฟาร์มเตอร์
เตะได้เร็วเตะได้แรงครับยกสั้นๆนะครับพี่เสกครับ ไม่ทันเลยครับตรงนี้ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวแน่นอนครับ
อีกตั้งแต่เกม
บอกก็ขึ้นไม่ทันครับแต้มเดียวเกมครับ
8-14
8-14มอน มาขามตัดเข้ากลางเอาภูมิเปิดเข่าเสกยกภูมิมาขามโอ้โห
พีฟาร์มเตอร์15-8เกมสลังครับ
ยกสั้นๆครับก็ไม่เหลือเลยครับ
คะแนนพัก 2 นาทีครับ
พี่เชิดสวัสดีครับ ไม่เหลือแน่นอนครับถ้ายกแบบนี้นะครับ รอชมเซต2ครับ
ในเซตที่2น้ำดื่มตองเคส่งลงสนามครับ
เอาเลยครับเซตที่2แล้วครับน้ำดื่มตองเคอย่างตองวีออสครับนะครับ ฝั่งทางนู้นเสกภูมิครับเสกภูมิประคาม
ส่งที่พร้อมเริ่ม 0-0
0-0ครับมอนเสิร์ฟไปโอ้โหตัดหน้าขวาเสกทันยกเข้ามาภูมิประคามโอ้โหลูกนี้
พีฟาร์มเตอร์
โอ้นะครับเตะเบาแล้วครับเจ้ามอนเองก็ เกี่ยวไม่ได้ครับ
0-1
0-1ครับ โอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้
เอฟพีฟาร์มเตอร์
บดไปหน่อยครับพี่ท็อปครับ โอ้
0-2
0-2ครับ ตัดเข้ากลางว่าไงภูมิเปิดเสกยกภูมิ บักอัพโอ้โห
พีฟาร์มเตอร์เป็น
เตะหนักเตะแรงจริงๆครับเอเชฟาร์มขอเวลานอกเลยครับอย่างภูมิเสกครับ ต้องขอเวลานอกครับอย่าง
พร้อมครับลงสนาม3เข้า
3 เท่าครับ เสกสรรอยุธยาว่าไงเปิดเขายกเข้าไปหมอนเตะ สุดยอดครับลูกนี้
น้ำดื่มตองเคได้แต้ม
ยกสั้นๆครับพี่ท็อปเตะหายครับลูกนี้ บอกไม่ทันนะครับลูกนี้
3-1
3-1ครับ เสิร์ฟเข้ากลางว่าไงโอ้โหมอนยังทันโยกเข้าไป โอ้โหติดเดี่ยวพิเศษ ครึ่งรอบโอ้โห
สกิฟาร์มได้แต้ม
ครึ่งรอบเสกสรรครับโอ้โหนะครับต้องบอกว่าถ้า หยอดแบบนี้ก็เสร็จพิเศษนะครับอย่างพี่ท็อป นะครับวันนี้ต้องมาเจอกันเองครับ นะครับ
4-1
4-1ครับ เสิร์ฟหน้าซ้ายว่าไงท็อปเปิดหมอนยกซ้ายเลย ตีหัวโอ้โห
มีตองเคได้แต้ม
แก้ไขได้ดีครับลูกนี้ครับ โอ้นะครับ คู่นี้ครับต้อง
เปลี่ยนส่ง
คุยกันแล้วครับ อย่าง ท็อปมอนครับ
2-4
ฝากไลค์กดแชร์นะครับ บ้านปับเป็ดจ้อก้อนะครับ ครับครั้งที่2ครับอย่างต๋องวีออสครับ
สกิฟาร์มได้แต้ม
เสียต๋องวีออสนะครับ แล้วก็ร่วมกับทีมงานนะครับทีมงานที่ บ้านปัดเป็ดเจ้าก้อเองนะครับ จัดขึ้นครับ
2-5
2-5อุ้ยหมอนลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับแต่ภูมิเปิดได้ครับเสกยกภูมิบะขามโอ้โห
สกิฟาร์มได้แต้ม
ยิ่งเตะยิ่งดีครับภูมิสดจริงๆครับเตะ หนีซ้ายหนีขวานะครับ การเทคตัวขึ้นไปม้วนเลยครับน้องภูมิ
2-6
2-6ครับ ต้องบอกว่าปรมาจารย์ไปเจอกันครับเตะหนีบล็อกครับ นี่ครับภูมิ
สกิฟาร์มได้แต้ม
โอ้โหเตะดีจริงๆครับเอชฟาร์มนะครับสีเสื้ออย่างเสกภูมินะครับ
เปลี่ยนส่ง
ภูมิเจ้าตัวเองก็ชำเลืองดูบล็อกนิดนึงแล้วก็ขึ้นฟาดเลยครับ ต้องบอกว่า สดจริงๆครับน้องภูมิครับ มาดูเกมเสิร์ฟน้องภูมิราชนาวีครับ
7-2
ภูมิบักขามตัดโอ้โหหน้าซ้ายครับลูกนี้
น้ำบุญตองเคได้แต้ม
ไม่ข้ามครับ น้ำดื่มตองเคครับ7-3ครับ เอาแล้วเสกเสิร์ฟมาหน้าซ้ายท็อปเปิดมอนยก โอ้ลูกนี้
สกิฟาร์มได้แต้ม
โอ้โหต้องบอกว่าท็อปจันนี่เตะบทนิดนึงครับ ขึ้นไปแล้ว มันไม่มีน้ำหนักนะครับ ทำให้เอเชฟาร์มอย่างเสกภูมิได้แต้มครับ
8-3
8-3ครับ ภูมิบักขามตัดหน้าซ้ายเอ้าลูกนี้โอ
พีฟาร์มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
้ หยอดครับลูกนี้เป็นแต้มแล้วครับ เอเชฟาร์มครับเสกภูมิบักขามครับ เอาแล้วครับ
3-9
3-9ครับ เอาแล้วครับตัดไปโอ้ภูมิเอาเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลยกเข้าไป ท็อปจันโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
ดูตังเกเลเตอร์
โอ้ เอาแล้วครับตามขึ้นมาแล้วนะครับน้ำดื่มตองเคครับ อย่างมอน ท็อปครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ72 user แล้วนะครับ
4-9
4-9ครับ ท็อปจันตัดเข้ากลางว่าไงเสกยกเข้ามาพุ่มมาครับโอ้ติดเอ้า
ดูตังเกเลเตอร์
ติดบล็อกของเจ้าหม่อนครับ เป็นแต้มแล้วครับน้ำดื่มตองเคครับอ้าวไล่ขึ้นมาแล้วครับไม่แน่นอนแล้วครับตอนนี้
5-9
5-9ขอจากเกมเสิร์ฟสัก2ลูกครับ มาแน่นอนครับเสกยกภูมิ โอ้
พีฟาร์มได้แต้ม
สุดยอดครับ น้องภูมิครับถ้าไม่มีบล็อกเตะหายแน่นอนครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ10-5ครับมาดูเกมเสิร์ฟของพี่เสกครับพี่เสกตัดเข้ากลางไว้โอ้เจ้าหมอนปิ้นครับ
พีฟาร์มได้แต้ม้
โอ จิ้มเท้าซ้ายของเจ้าหมอนครับ ตรงนี้ปิ้นเลยครับ เอาแล้วครับเป็นแต้มของ เสกภูมิครับ
11-5
11-5ครับ เสิร์ฟเข้ากลางมาไงเอ้าหมอนปิ้นนิดนึงยกเข้าไปท็อปจันโอ้โหเตะของหลังบล็อกครับ
ระบุตองเคเลเตอร์
ตรงนี้ เรียบร้อยเลยครับ ไม่ได้บล็อกแน่นอนครับลูกนี้ บล็อกไม่ติดแน่นอนนะครับ
11-6
11-6ครับ เสิร์ฟตัดเข้ากลางมาเอา ยกเข้าไปหมอนเอาลูกนี้เปลี่ยนว่าไงเสกยก พุ่มโอ้โห
พีฟาร์มได้แต้ม
ไม่รอดครับลูกนี้ โอ
เป็นส่ง
้นะครับ เตะดีจริงๆครับ
6-12
6-12ครับเอาแล้วครับยกเข้ามาพุ่มโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้
พีฟาร์ม
ไม่รอดแน่นอนครับ
6-13
6-13เสิร์ฟโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
พีฟาร์มได้แต้ม
เอเชียฟาร์มได้แต้มนะครับอย่างเสกภูมิครับ
อีกแต้มเดียวเกม 6-14
แต้มเดียวเกม 6-14เกมไม่เกมเสิร์ฟหน้าซ้ายโอ้โหลูกออกครับลูกนี้ครับ
ออกให้เป็นฟาร์มได้แต้ม15-6 เกมเส้นหลังครับ
เกมแล้วครับเสกภูมิครับนะครับ
สรุปการแข่งขันเป็นฝ่ายชนะ 2-0 เซต
เป็นฝ่ายชนะอย่าง มอนท็อปครับ
นะครับ
ด้วยสกอร์2เซตรวดเลยครับ